ระบบการเงินโลกกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเงินกระดาษที่เราเห็นวันนี้อาจจะไม่เห็นมันในอนาคตอีกแล้วนะฮะแม้กระทั่งธนาคารเองก็จะเปลี่ยนรูปไปที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยครับจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินนะครับผมขอย้อนอดีตไปแบบลึกๆก่อนเลยนะว่าการเงินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาหลายยุคหลายสมัยมากๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้พวกเปลือกหอยเนี่ยไหมฮะเปลือกหอย ขนนกขนไม้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไทยเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของเงินพดด้วงถูกไหมฮะถัดไปจากนั้นเนี่ยก็เริ่มใช้พวกแร่มีค่าเช่นของทองคำนั่นเองเนาะที่ใช้กันแพร่หลายทั่วโลกถูกไหมครับเพราะคนต้องการ เครื่องมือบางอย่างที่สามารถเป็นตัวการในการแลกเปลี่ยนและคนเชื่อถือกันทั่วโลกซึ่งทองคำเนี่ยได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยอดีตกรีกโรมันอเจ้าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแต่การใช้ทองคำเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องของมันพกพายากมันวัดตวงยากหรือแม้กระทั่งสูญเสียจำนวนเงินตรงขอบเหรียญที่เป็นทองคำเองก็ตามเนี่ยดังนั้นทองคำเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนจากเป็นตัวการในการแลกเปลี่ยนจริงๆกลายเป็นเหมือนเป็นทรัพย์สินที่อยู่ข้างหลังเงินตราต่างๆแทนครับอย่างเช่นถ้าคุณจะพิมพ์เงินกระดาษออกมาเนี่ยนะครับคุณจำเป็นต้องมีทองคำในการหนุนหลังเพื่อประกันค่าเงินของคุณไม่ให้ค่าเงินเสื่อมค่าหรือให้ค่าเงินคุณมีความเชื่อถือต่อคนอื่นนะครับซึ่งยุคนั้นเนี่ยเรียกว่ายุค Gold Standard นะครับนั่นคือเรื่องของเงินตราของแต่ละประเทศคุณต้องมีทองคำในการหนุนหลังเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่ากระดาษนั้นมีค่าจริงๆครับแต่ต่อมาเนี่ยทองคำมันหายากนะครับไม่เพียงพอต่อการเติบโตของเศรษฐกิจนะฮะโลกก็เลยเปลี่ยนจากระบบ Gold Standard เป็น Dollar System อย่างเช่นที่เราเห็นทุกวันนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะพิมพ์เงินออกมาเราไม่จำเป็นต้องมีทองคำก็ได้แต่เรามีเงินดอลลาร์ที่สามารถเพิ่มปริมาณได้มากๆหรือแม้กระทั่งเป็นพวกพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยครับคุณก็พิมพ์เงิน local หรือเงินท้องถิ่นของคุณได้แล้วถึงแม้คุณจะมีทองน้อยก็ตามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์เรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจได้อย่างดีนะฮะเงินก็ฟูสะพรั่งนะแต่ทางกลับกันเนี่ยเนื่องด้วยมันเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วมันทำให้เกิดในสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อฮะตั้งแต่ในปี 1971 ที่นายริชาร์ดนิกสันเนี่ยยกเลิกมาตรฐานทองคำหรือเอาดอลลาร์ออกจากมาตรฐานทองคำเนี่ยครับเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีการเสื่อมค่าออกมาอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็เสื่อมค่าเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งงานวิจัยบอกนะครับว่าเงินดอลลาร์เนี่ยสูญเสีย purchasing power หรือกำลังการซื้อถึง 95% เชียวนะครับแปลว่าเงิน1ดอลลาร์เมื่อวันก่อนเนี่ยตอนนี้เหลือมูลค่าเพียงแค่5เพนนีเท่านั้นเองครับซึ่งการที่เงินอ่อนค่าเนี่ยมันก็ผลักดันทำให้ราคาทรัพย์สินเช่นหุ้นเช่นที่ดินเช่นสินค้าก็ดูโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับที่เราจะเห็นชัดที่สุดนั่นก็คือเรื่องของที่ดินเรื่องของหุ้นเรื่องของทองคำนะฮะเพราะว่าเติบโตที่อย่างที่บอกที่ดินเนี่ยโหเติบโตเป็น 10% ต่อปีก็เห็นกันอยู่นะครับแต่หลายคนอาจจะถูกพลางว่าเฮ้ยราคาสินค้าเองเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับขอพูดให้ลึกขึ้นมาอีกนิดนึงเลยนะฮะนั่นคือ สิ่งใดนะครับจะมีค่ามากค่าน้อยเนี่ยแข็งหรืออ่อนเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่เราเปรียบเทียบกับสิ่งนั้นๆครับอย่างเช่นถ้าคุณเทียบกับทองคำนะฮะก็เห็นว่าทองคำเนี่ยก็ดูแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงิน fiat หรือว่าเงินกระดาษถูกไหมฮะแต่เทียบกับสินค้าเนี่ยบางครั้งคุณต้องยอมรับก่อนว่า productivity ของโลกเนี่ยหรือการผลิตของโลกเนี่ยมันทำให้ต้นทุนต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นหมายความว่ามันทำให้สินค้าเนี่ยมีจำนวนที่มากขึ้นนะครับอะไรที่มีมากก็จะมีมูลค่าน้อยถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยโอเคละสินค้านะครับมันก็มีอะไรที่มากขึ้น และเงินสดหรือ fiat currency เนี่ยมันก็มีมากขึ้นด้วยเห็นภาพไหมครับแต่ทางกลับกันเนี่ยเงินสดมันมีปริมาณที่เพิ่มมากโตเร็วกว่าสินค้า จึงทำให้นะครับราคาสินค้าเนี่ยเฮ้ยมันก็ยังดูแบบไม่ได้เพิ่มขึ้นมากก็จริง แต่ว่ามันก็ยังเพิ่มขึ้นเห็นภาพไหมฮะคือมันเพิ่มขึ้นคู่กันทั้งสองอันแล้ว แต่เพียงแค่เงินตรามันเพิ่มเร็วกว่าเท่านั้นเอง มันจึงทำให้โอเค ดูสินค้าเพิ่มไม่เพิ่ม แต่ที่กับที่ดินอสังหาเอง หรือว่าทองคำเอง หรือแม้กระทั่งหุ้นเองเนี่ยเฮ้ยมันเพิ่มน้อยกว่าเยอะนะฮะดังนั้นเราจะเห็นว่าเงินของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับสินค้าเนี่ยมันก็ดูไม่ได้เติบโตเท่าไหร่นะครับยิ่งกำลังการผลิตของจีนเข้ามาคุณเห็นว่าสินค้ามันถูกมากเช่นเคสมือถือ 15 บาทอะไรเงี้ยเฮ้ยแปลว่าเงินเราดูมีค่าสูงขึ้นนะฮะแต่ว่าเงินมีค่าสูงขึ้นหรือลดมันอยู่ที่เราเปรียบเทียบกับอะไรด้วยนะครับเงินตราเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความเชื่อมั่นเชื่อถือมาโดยตลอดนะครับถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยใช้เปลือกหอยก้อนหินเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีผู้ปกครองหรือเจ้าของหมู่บ้านหรือเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยทำการ confirm ว่ามันซื้อขายได้จริงนึกภาพออกไหมฮะมันต้องมีอำนาจบางอย่างที่แบบมารองรับมันนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นพวกกษัตริย์อย่างเงี้ยครับกษัตริย์ก็จะมา confirm ว่าเฮ้ยเงินตราในนี้ใช้กับประเทศฉันได้จริงๆพอมันพัฒนาการมาเป็นพวกเงิน fiat เงินกระดาษเนี่ยครับก็ต้องมีรัฐบาลถูกไหมหรือกระทรวงการคลังถูกไหมหรือแม้กระทั่งธนาคารกลางเองมาช่วย confirm มันว่ามันมีค่าจริงๆนะครับถ้าคนคิดว่ารัฐบาลฉันเนี่ยรับประกันเนี่ยนะครับจ่ายเงินจ่ายหนี้ได้จริงๆเนี่ยเฮ้ยมั่นใจกล้าใช้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกระดาษใบหนึ่งก็เถอะเราก็ดูว่ามันคือกระดาษใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าหัวใจมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นความไว้ใจนะครับและในการใช้งานเนี่ยมันจำเป็นต้องมีตัวกลางที่น่าเชื่อถือครับดังนั้นธนาคารก็เลยเกิดขึ้นมาฮะต้องยอมรับว่าเราสองคนบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้เชื่อใจคนทุกคนถูกไหมฮะถ้าเราต้องการให้แบบว่าใช้เงินอย่างแพร่หลายไปทั้งในประเทศทั้งหมดหรือแม้ทั้งต่างประเทศเองเนี่ยคุณต้องมีตัวกลางที่น่าเชื่อถือนั่นคือธนาคารนั่นเองครับซึ่งการใช้จ่ายเงินในปกติปัจจุบันของพวกเรานี่ครับมันก็มีต้นทุนอะไรที่มหาศาลนะฮะก็คือเช่นอะไรครับการ confirm การยืนยันความปลอดภัยในการจัดเก็บเงินตราการอำนวยความสะดวกสาขาตัวตึกตัวพนักงานของแบงก์เองอันนี้คือต้นทุนทั้งหมดของการใช้เงินในปัจจุบันครับซึ่งอันนี้มันก็แพงถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเราจะโอนเงินไปหาใครจะทำธุรกรรมอะไรมันมีรายจ่ายทั้งนั้นนะครับและยิ่งเป็นการโอนเงินไประหว่างประเทศด้วยเนี่ยนะฮะโอ้โห แล้วก็ใหญ่เลยนะครับโดนชาร์จหัวแบะหรือห้างบัตรเครดิตเองก็โดนชาร์จประมาณ 2-3% ครับและอีกข้อหนึ่งคือเงินกระดาษเนี่ยมันไม่สามารถหมุนได้อย่างรวดเร็วเท่ากับเงินที่อยู่ในระบบดิจิตอลระบบอินเทอร์เน็ตเห็นภาพไหมฮะดังนั้นเนี่ยการที่เรามันหมุนได้ช้าเนี่ยทำให้เศรษฐกิจมันก็ไม่ได้โตได้เร็วขนาดนั้นด้วยครับแล้วเราก็มาถึงยุคนี้ครับยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างการเงินที่น่าจะใหญ่ที่สุดที่เราเคยเจอมากันแล้วนะครับคุณท็อปเคยบอกว่าไอ้พวกวีซ่าเนี่ยครับเราใช้กันตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังใช้วีซ่าอยู่เลยซึ่งมันกินมากี่ปีแล้วอ่ะมัน75 ปีแล้วนะครับมันค่อนข้างเก่าแก่แล้วก็โบราณมากซึ่งไม่ขยับไปไหนเลยดังนั้นเนี่ยนะครับ FinTech Gap หรือว่าช่องว่างทางการเงินเนี่ยมันใหญ่มากๆที่ควรจะถมตรงนี้หายไปสักทีครับการมาของเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยหลักๆแล้วมันก็คือเป็นเหมือนกับอินเทอร์เน็ตนะฮะหลายคนเข้าใจนะว่ามีการเจ็บปวดจากการโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยครับเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีครับตอนที่ www หรืออินเทอร์เน็ตมันเข้ามาครั้งแรกเนี่ยคนก็แบบมีการแซวว่าเฮ้ยอีเมลเหรอโอ้เมลไฟฟ้าเหรอใครจะไปใช้ฉันชอบใช้กระดาษมากกว่าครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเทคโนโลยีมันก็คือเทคโนโลยีถูกไหมครับมันก็จะมา disrupt หรือว่าอำนวยความสะดวกมันคือตัวกลางตัวใหม่ที่สามารถทำให้ชีวิตทุกคนเนี่ยมันรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับซึ่งไอ้ตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวเรียกว่าบล็อกเชนเนี่ยมันจะมีหน้าตาคล้ายๆอินเทอร์เน็ตในช่วงนั้นเลยครับแต่ว่ามันไม่ใช่การส่งข้อมูลแต่มันการส่งมอบ value กันเองครับซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับที่เราจะสามารถส่งมอบคุณค่า value เนี่ยข้ามผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับเหมือนกับพวกเงินตราอย่างเงี้ยนะฮะปัจจัยก็หลายอย่างครับเช่นคนไม่มีความไว้ใจกันหรือว่ามันไม่ปลอดภัยหรือแม้กระทั่งมันสามารถทำซ้ำให้เยอะๆได้ดังนั้นนี่เงินที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเฟ้อเลยในสมัยก่อนนึกภาพไหมครับแต่การมาของเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันทำให้เกิดคำว่า scarcity หรือว่าความจำกัดนะครับของข้อมูลดังนั้นเนี่ยเมื่อมันไม่สามารถทำซ้ำได้ value จริงๆมันก็ยังอยู่เห็นภาพไหมครับและข้อดีอันนี้คือเรื่องของความปลอดภัยและก็ความโปร่งใสนะครับและมันทำให้ทดแทนตัวกลางในการแลกเปลี่ยนได้เลยเพราะคนเนี่ยสามารถที่จะ จ่ายเงินให้กันคนต่อคนได้แล้วนะครับโดยที่แบบใช้บล็อกเชนเนี่ยในการสร้างความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันครับดังนั้นเนี่ยพอมันไม่มีตัวกลางปุ๊บต้นทุนทุกอย่างมันก็จะถูกลงไปหมดเลยมันเหมือนกับเราเป็นบุคคลซื้อขายให้เงินกันเองผ่านไปอีกครึ่งหนึ่งของโลกประมาณนี้ฮะอย่างเช่นถ้าคุณจะโอนเงินจากไทยไปอเมริกาเนี่ยครับต้นทุนการเงินอาจจะเป็นหลักเซนนะฮะแบบหลักสตางค์นะครับคือมันถูกมากๆเลยนะฮะซึ่งตัวบล็อกเชนเนี่ยมันเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังนะครับแบบว่าให้ใครมาสร้างแอปพลิเคชันข้างบนมันได้ก็เหมือนอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถสร้างFacebook Google ขึ้นมาได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดพวกแอปพลิเคชันต่างๆเช่นพวกเหรียญ Bitcoin เอง Ethereum เองหรือเหรียญต่างๆที่เกิดขึ้นภายใต้เทคโนโลยีของบล็อกเชนนะฮะซึ่งเรียกพวกนี้ว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับที่มีจุดเด่นเรื่องของความ decentralized คือไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีใครคนใดคนหนึ่งควบคุมมันนะครับก็เรียกว่าเป็นเงินของประชาชนอย่างนี้ก็เรียกได้ครับซึ่งการเกิดของเงินสกุลพวกนี้เนี่ยมันท้าทายอำนาจรัฐบาลหรือว่าระบบการเงินโลกเก่ามากเพราะว่าถ้าคนเราเนี่ยย้ายไปใช้เงิน อันอื่นหมดเลยเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยเสียเสถียรภาพการควบคุมเงินการควบคุมดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งเหมือนก็เสียผลประกอบการของประเทศไปเลยด้วยซ้ำครับนั้นคุณก็จะเห็นว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ต่อต้านพวกเหรียญบิตคอยพวกนี้กันเยอะมากๆแม้กระทั่งจีนเองก็ออกมาต่อต้านแบนบิตคอยนะฮะแต่ที่คุณเห็นครับว่ามันก็ยังอยู่นะครับจริงๆเนี่ยผมเองก็ไม่ได้เชียร์หรือเป็นแฟนคลับของบิตคอยหรือคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่เห็นได้ชัดว่าถึงแม้ทุกคนจะแบนมันหรือรัฐบาลต่อต้านมันแต่มันก็ยังอยู่อยู่ดีฮะมันอาจจะมองในมุมว่าจริงอยู่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ชอบมันครับแต่เขาก็ทำลายมันไม่ได้เหมือนกันครับตอนนี้บิตคอยเองก็ประมาณสัก 9,000 เหรียญมั้งถ้ามองภาพรวมคุณจะเห็นว่าพวกคริปโตเคอเรนซีเองหรือพวก decentralized เองต่างๆเนี่ยมันลดทอนอำนาจของทางรัฐครับหรือว่าทางคู่การเงินโลกเก่านะฮะเขาก็คงจะไม่ยอมง่ายๆถูกไหมครับแล้วเขาก็มีเรื่องของ regulator หรือกฎหมายรองรับนะฮะเราจะเห็นว่าโอเคถ้าคุณโอนเงินผ่านตัว wallet Bitcoin ของคุณเนี่ยก็โอเคนะไม่มีใครเห็นแล้วนะครับก็ปลอดภัยเป็นส่วนตัวสูงแต่ถ้าคุณโอนเข้าแบงก์เมื่อไหร่เนี่ยเงินมันเด้งทันทีเขาก็จะไปตรวจเก็บภาษีคุณตรงนั้นได้และถ้ากฎหมายมันไม่รองรับเนี่ยนะครับมันก็คงแพร่หลายลำบากเห็นภาพใช่ไหมครับแต่มันจะมีตัวตนนะเพราะว่าเขาทำลายไม่ได้แต่มันอาจจะไม่มีกฎหมายที่รองรับไงครับและอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าเหรียญพวกนี้ครับมันมีมูลค่าที่เหวี่ยงกันเยอะมากแต่ละวันเช่นบิตคอยน์เนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงพอมันเหวี่ยงแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมาะครับในการซื้อขายหรือการใช้จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันจริงๆครับถ้านึกถึงบ้านเราเนี่ยเช่นแบงค์พันเนี่ยเราก็คงอยากแค่แบบแบงค์พันเราคือ1,000ตลอดไปนึกภาพไหมครับไม่ใช่วันนี้1,000เมื่อวาน 1,500อีกวันหนึ่ง900อะไรเงี้ยมันคง ยุ่งยากมากมันคงไม่เหมาะการใช้ในการแลกเปลี่ยนจริงๆถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า stable coin ครับหรือว่าเหรียญที่มีบล็อกเชนอยู่เบื้องหลังก็จริงนะฮะแต่ว่านะครับจะมีค่าที่คงที่เหมาะกับการแลกเปลี่ยนมากกว่าครับนั่นก็เป็นพวกคริปโตเคอเรนซีที่เป็น digitalize หรือว่ากระจายอำนาจนะครับซึ่งทางรัฐบาลไม่ชอบนะแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เกิดมาแล้วผมค่อนข้างคิดว่ามันน่าจะเริ่มต้นได้เร็วกว่าแบบอื่นนะครับนั่นคือเงินดิจิตอลของทาง Facebook แล้วก็ทางของจีนดิจิตอลหยวนนะอันนี้คือตัวคู่แข่งหลักๆที่มาครองพื้นที่เรื่องของเงินดิจิตอลนะครับจริงถ้าพูดถึงเงินที่แบบเป็นเงินสกุลกลางที่คนน่าใช้ของโลกเนี่ยมันก็มีเห็นอยู่ไม่กี่ตัวนะหนึ่งก็คือตัว SDR นะครับก็คือเป็นตะกร้าเงินของ IMF เนาะ SDR เนี่ยมันก็คือเปลี่ยนเป็นเงินสกุลหนึ่งเลยที่แบบมีเงินอยู่ข้างในเช่นหยวนดอลลาร์สหรัฐยูโรมีเยนอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะการเปลี่ยนแปลงตลอดภายในเวลาครั้งละ5ปี5ปีอย่างเงี้ยครับเพื่อรักษาค่าเงิน SDR อันนี้เอาไว้ให้มันแบบเสถียรภาพมั่นคงนะฮะแล้วก็มีทองคำครับแต่ทองคำเนี่ยเราคงไม่กลับมาใช้ทองคำแล้วนึกภาพออกไหมครับเพราะว่ามันผ่านมาหลายยุคหลายสมัยแล้วแต่ทองคำเนี่ยเปรียบเสมือน asset เนาะหรือว่าแร่มีค่านะครับที่เอาไว้ประกันค่าเงินต่างๆบนโลกนะฮะอย่างเช่นเหรียญบางตัวเนี่ยก็ใช้ทองคำในการหนุนหลังเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าสกุลเงินที่ร้อนแรงเลยเนี่ยก็ต้องยกให้กับดิจิตอลหยวนกับทางริบ้านะครับซึ่งดิจิตอลหยวนเนี่ยผมพูดไปแล้วเนาะผมขอพูดของริบ้าแล้วกันนะฮะริบ้าเนี่ยนะครับก็ ออกโดย Facebook นะครับพอออกมาตอนแรกเนี่ยก็สะเทือนวงการการเงินโลกเหมือนกันนะถูกแบบตีปรับตกนะเพราะลิบราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเงินสกุลของโลกนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับถ้าคนใช้ลิบรากันหมดทางlocal เองหรือว่าทางรัฐบาลเองแต่ละประเทศเนี่ยก็คงจะต้องเสียอำนาจในการควบคุมเนาะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันดีไหมมันดีกว่าทุกอย่างแหละครับเรื่องการใช้งานง่ายเรื่องการประหยัดตังค์เรื่องแบบทุกคนก็มีมือถือมีแอป Facebook เนี่ยคือมันมีเยอะกว่าแบงก์บัญชีธนาคารอีกอะผมถึงตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยอนาคตอาจจะไม่ต้องมีบัญชีธนาคารก็ได้นะถ้าคนมีมือถือมีแอป Facebook เนี่ยครับคุณก็สามารถโอนเงินผ่านพวกนี้ได้แล้วนะฮะนั้นการเข้าถึงการสะดวกสบายหรือการต้นทุนที่ใช้ถูกๆเนี่ยเฮ้ยมันทรงพลังกว่าอยู่แล้วแต่เพียงแค่ทางพี่เบิ้มรัฐบาลเองเนี่ยหรือผู้มีอำนาจเขาไม่ชอบไม่ปลื้มนะเพราะเขาเสียเหมือนเสถียรภาพในการควบคุมเงินหรือควบคุมประชาชนด้วยซ้ำอ่ะถึงเขาไม่มีเงินในมือเลยนึกภาพไหมฮะพอไม่มีเงินมันก็ไม่มีอำนาจนะครับดังนั้นเนี่ยลิบราตัวแรกก็ถูกปรับตกไปนะฮะแล้วก็มีคนที่แบบpartner เริ่มทิ้งกันไปเยอะนะครับแต่ตอนนี้ลิบรา 2.0 เขากลับมาใหม่แล้วฮะแล้วก็มี partner มากมายครับซึ่งลิบราเนี่ยหน้าตามันคือเป็น stable coin นะซึ่งจะมีคล้ายๆตะกร้าเงิน SDR แหละคือว่าจะมีเงินสกุลต่างๆหรือแม้กระทั่งพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเข้ามาอยู่ในตะกร้าของลิบรานะครับโดยสัดส่วน1ต่อ1นะฮะเพราะลิบราทุกอันที่สร้างขึ้นมาก็ต้องมีสิ่งที่เอาไว้ back อยู่เบื้องหลังของมันเห็นภาพไหมครับและด้วยตามหลักการของ stable coin เนี่ยคือของที่มันก็จะไม่มีแบบเพิ่มขึ้นลดลงอะไรขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่ามาลงทุนลิบรากันไหมไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเพราะว่าอะไรเหมือนเงิน1,000 บาทของเรามันก็ไม่ได้เพิ่มเป็น1,100 1,200ถูกไหมมันคือ1,000 บาทนะฮะซึ่งลิบรา 2.0 เนี่ยก็ทำมาแบบเอาใจรัฐบาลเหมือนกันนะก็คือทำให้มันไปต่อได้นะครับซึ่งมันมีอยู่2ตัวนะครับอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Single Currency Stable Coin นะนั่นคือ Libra ที่ไปจอยไป co กับทางสกุลเงินต่างๆอย่างเช่น Libra US ดอลลาร์นะครับ Libra ยูโร Libra ปอนด์นะฮะหรือว่า Libra ดอลลาร์สิงคโปร์นั่นเองครับตอนนี้ออกมาแค่4สกุลเงินก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยทางรัฐบาลก็ยังสามารถครอบคลุมขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสกุลเงินของตัวเองได้ครับซึ่งตัว Libra เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนแบบเป็น backbone นะเป็นกระดูกสันหลังคุณสามารถสร้างแอปพลิเคชันบางอย่างข้างบนได้อย่างเช่นอย่างที่บอกครับคุณสร้าง US Libra US ได้ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งไทยบาทเองคุณก็สร้างไทยบาท Libra ไทยบาทได้เหมือนกันถ้าคุณจะได้เงินเป็น Libra ไทยบาทคุณก็เอาเงินเนี่ยเงินบาทเนี่ยครับก็เข้าไปที่แบบที่เก็บตามสมาชิกของเขานะครับคุณก็จะได้เงิน Libra ไทยบาทกลับเข้ามาครับซึ่ง Single Currency Stable Coin เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่สมานฉันท์แล้วกันนะครับถือว่าเฮ้ยมันก็คนละครึ่งทางอ่ะทางธนาคารกลางหรือทางผู้มีอำนาจก็ยังสามารถควบคุมดอกเบี้ยอะไรได้เหมือนเดิมแล้วก็มีการเพิ่มลดได้เหมือนเดิมนะครับและสามารถเป็นตัวแอปพลิเคชันที่ใช้ใน Backbone หรือเทคโนโลยีของ Libra ด้วยซ้ำนะฮะอีกอันนึงเขาเรียกว่า Multi Currency Stable Coin นะครับอันนี้คล้ายๆกับ SDR เลยก็คือว่าเป็นสกุล Libra เหมือน Libra Global อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีเงินที่อยู่ในตะกร้านะครับอย่างที่บอกมีดอลลาร์มี Treasury มีปอนด์มีเยนอะไรเงี้ยอยู่ในตะกร้าและเพื่อรักษาให้ตัว Libra เนี่ยนะครับมี ค่าที่คงที่ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางลิบาเองหรือดิจิตอลหยวนเองก็เป็น stable coin นะ ซึ่งหยวนก็จะถูก back ด้วยเงินหยวน1ต่อ1นะครับ และเป็น centralized ครับ คือมีคนควบคุมอยู่นะครับ ยังไม่ใช่แบบกระจายเป็นdecentralized หรือกระจายอำนาจทั้งหมดนะครับ ซึ่งลิบาเนี่ยมีความโดดเด่นเรื่องของมันเป็นเหมือน backbone เป็นเหมือนไทยบาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณเนี่ยสามารถสร้างแอปพลิเคชันบางอย่างที่รองรับตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ได้ครับ อย่างเช่นถ้า LINE วันนี้ LINE ต้องการที่จะทำแบบwallet ที่จะรับเงิน Libra ก็ทำได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่ง Facebook เองก็ทำได้ หรือแม้กระทั่งแบงก์เองต่างๆเนี่ยอยากจะมีส่วนเอี่ยวเนี่ยให้คุณสร้างแอปพลิเคชัน แล้วก็ใช้ตัวรองรับ Libra ตัวนี้ได้เลยครับ การที่เป็นบล็อกเชนเนี่ยเหมือนมันคุยด้วยภาษาเดียวกันนะครับ อย่างเช่นอินเทอร์เน็ตที่มันมี YouTube มี Facebook เนี่ยส่งรูปส่งอะไรกันผ่านกันได้หมดเลย คือเป็นภาษาเดียวกันแล้ว ดังนั้นเนี่ยต่อให้คุณใช้แอปพลิเคชันอันไหนนะครับ ถ้าคุณมี wallet คุณก็สามารถรับไปทั้ง Bitcoin Libra ไทยบาทหรืออินทนนท์ coin อะไรพวกนี้คือมันทำได้หมดเนี่ยการจ่ายเงินของคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ ซึ่งต้องยอมรับว่า Facebook เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันอยู่ 3 ตัวหลักๆ เช่นFacebook ถูกไหมฮะ แล้วก็อะไรนะ Instagram นะครับ แล้วก็แล้ว WhatsApp ครับ ซึ่ง 3 อันนี้ครับ คนใช้ก็ประมาณ 3,000 ล้านคนแล้วฮะ ถ้าบวกกับจีนเนี่ยครับที่มีอีก 2,000 ล้านคนเนี่ยแปลว่าในโลก 5,000 กว่าล้านคนจะเข้าถึงสกุลเงินดิจิตอลนะครับ แล้วซึ่งนี้มันก็แบบมีได้หลายสกุลไงนึกภาพไหมว่ามันคือ wallet มันคือเป็นบล็อกเชนนะครับ ด้วยจำนวนคนที่เยอะขนาดนี้มันจะเกิดการเขาเรียกว่าการใช้งานโดยอย่างแพร่หลายครับการใช้เงินจ่ายเงินด้วยบล็อกเชนเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะคนจะใช้มันที่คนไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าให้ข้างหลังคือริบ้านะข้างหลังมันคือตัวนู้นตัวนี้นะครับและการเปิดบัญชีเนี่ยก็ง่ายมากเพียงแค่คุณทำเรื่องของ KYC ส่งรูปส่งบัตรประชาชนไปใน ตัว Facebook กันนะฮะคุณก็สามารถเปิดบัญชี Facebook ที่เป็น wallet ได้แล้ว แล้วก็โอนเงินจ่ายเงินได้เหมือนกับส่งสติกเกอร์ครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้คือว่า Facebook เนี่ยเขาไม่ได้รับกำไรอะไรจากการสร้างริบ้านะครับจะมีแค่ตัวกระเป๋าเงินของเขาครับเขาริบ้านะฮะแต่ตัวริบ้าเนี่ยเขาไม่ได้เงินนะครับแต่สิ่งที่เขาจะได้ต่อจากนั้นเนี่ยนั่นคือถ้าเขามีค่าเงินสกุลนี้ไหลเวียนอยู่ในระบบ Facebook แพลตฟอร์มแล้วเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขาสามารถปล่อยกู้ได้เป็นเหมือนฟินเทคมันคือฟินเทคเลยแหละมันคือแบงก์ขนาดใหญ่เหมือนธนาคารกลางโลกครับเพราะเขาเนี่ยมีข้อมูลของเราหมดข้อมูลการช้อปปิ้งข้อมูลการซื้อขายต่างๆเนี่ยซึ่งเนี้ยมันสำคัญเพราะคุณจะรู้ว่าเขาเนี่ยมีเครดิตดีแค่ไหนนะครับแล้วมันจะนำไปซึ่งการปล่อยกู้ที่ดอกเบี้ยราคาถูกแล้วก็เกิดการ default ที่น้อยมากด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมมองว่าแบงค์เนี่ยแอบเสียวนิดนึงนะถ้าแบบพวกแอปพวกนี้มันปล่อยกู้ได้เองเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าเขามีความแม่นยำมากแค่ไหนและดอกเบี้ยถูกเนี่ยครับเขาจะเสิร์ฟลูกค้าได้ดีกว่านะครับประกอบกับนักลงทุนเองก็สามารถได้เงินที่มากกว่าด้วยเช่นถ้าเรารู้ว่า Facebook เนี่ยเฮ้ย ปล่อยกู้ผ่าน Facebook ได้เว้ยถูกไหมฮะมันก็น่าลงทุนไงแล้วมันก็ทำให้แบบไม่เสี่ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเสนอดอกเบี้ยผู้ฝากเงินได้มากกว่านะครับและสามารถเสนอดอกเบี้ยผู้กู้ได้น้อยกว่าเนี่ยยังไงครับมันน่าสนใจอยู่แล้ว เหมือนเราเห็นพวกแอปพลิเคชันของจีนเองก็ตามที่เขาปล่อยกู้เนี่ยอัตราการหนี้เสียเนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่ข้อมูลไงยิ่งคุณมีข้อมูลลูกค้าเยอะเนี่ยครับคุณก็ปลอดภัยสูงขึ้นเท่านั้นเนาะก็สุดทั้งคลิปในวันนี้ก็คือว่าการเงินเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงทุก 50-75 ปีโดยตลอดเวลาและซึ่งนี้ก็เป็นยุคที่ การเงินมันไม่เคยพัฒนามาเลยตั้งแต่ปีสงครามโลกครับ banking ก็ทำอะไรอยู่เดิมๆซึ่งการมาของบล็อกเชนจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาของระบบการเงินหมดเลยนะครับการโอนเงินความปลอดภัยมันจะง่ายกว่าและนี่คือเงินที่เป็นอนาคตจริงๆนะครับซึ่ง2ผู้เล่นใหญ่ตอนนี้เนี่ยที่จะมาขับดันให้มันเกิดอัตราเร่งในการใช้เงินพวกดิจิตอลเนี่ยนะครับนั่นคือทางดิจิตอลหยวนของจีนนะครับแล้วก็ทางริบ้าของ Facebook นั่นเองครับซึ่งนี้เป็นคลื่นลูกใหญ่มากนะครับสำหรับผมเองก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็อยากให้คุณหลายคนที่แบบเฮ้ยกำลังมองหาโอกาสใหม่เนี่ยลองมาศึกษาดูนะครับเพราะว่าผมเองก็ได้เจอคุณท็อปมาหลายครั้งแล้วก็เฮ้ยคุณท็อปเขาอินมากแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นความหวังของประเทศไทยด้วยแล้วมันก็เป็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตของใครหลายๆคนนะครับเหมือนที่ตอนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเริ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคุณท็อปเนี่ยเขามองเว็บนี้มันเหมือนกับตอนช่วงนั้นเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจอยากให้ศึกษาเนาะข้อดีคือเมืองไทยมีคนเก่งด้านนี้หลายคนนะครับอย่างเช่นคุณปรมินทร์เองคุณท็อปเองเนี่ยเฮ้ยแล้วเขาก็เปิด Academy ไปสอนคุณไปเรียนรู้เลยนะเด็กรุ่นใหม่ผมว่าควรสนใจนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจากคุณท็อปนะฮะผมไปฟังหลายที่แล้วก็ไปดูดมานะฮะทั้งไปสัมภาษณ์เขาด้วยเนาะก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะเลยมาสรุปให้ฟังนะครับซึ่งผมก็ได้ไปเยี่ยมออฟฟิศคุณท็อปนะครับหลายครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนเก่งเพียบเลยอ่ะเช่นเพื่อนคุณท็อปคุณแบงค์อย่างเงี้ยที่เป็นกรุ๊ป CEO อ่ะแต่ละคนเนี่ยก็แบบระดับเทพนะครับซึ่งทำงานที่ไหนบนโลกก็ได้เนาะแต่เขาเนี่ยเลือกทำงานที่ประเทศไทยเพื่อจะผลักดันเทคโนโลยีของคนไทยให้ไปข้างหน้านะครับสำหรับผมเนี่ยนะของคนไทยคนหนึ่งก็ดีใจนะที่คนเก่งมาช่วยผลักดันประเทศนะครับแล้วผมเองก็ตั้งใจทำสิ่งดีๆอย่างเงี้ยเรื่องของความรู้นะ ผลักดันเนี่ยให้คนไทยได้รับความรู้ไปมากมากเหมือนกันนะครับส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะโปร บิตคอยหรือว่าคริปโตเคอเรนซีหรือเชียร์อะไรนะแต่สุดท้ายหัวใจของผมนะอยากให้คุณได้รับความรู้ไปครับสิ่งที่ผมทำทุกอย่างครับไม่มีเจตนาเรื่องของการลงทุนการปั่นหุ้นปั่นทองแต่ความรู้ทางการเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นครับถ้าคนไทยเนี่ยมีคนมาเล่าให้ฟังมีคนมาบอกให้ฟังคุณจะสามารถเลือกทางอนาคตของตัวเองได้และไปได้เร็วกว่าคนรุ่นก่อนๆนะครับเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเก่งมากอย่างเงี้ยผมจะบอกคนพวกนี้เนี่ยคือเขาอยู่ในยุคที่ดีคือแบบมีคนสอนเขาอะครับเด็กคนอื่นๆเนี่ยจะโตเร็วจะสามารถเก่งกาจได้เนี่ยเขาต้องศึกษาหาความรู้ถูกไหมฮะเรารู้แล้วว่าโลกใบนี้เนี่ยข้อดีคือมีความรู้ให้ดูเยอะนะครับและเราเป็นคนไทยอ่ะเราสามารถให้ความรู้กับ รุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้เพราะมันเป็นภาษาไทยไงครับซึ่งผมทำช่องการเงินนี้มาจุดประสงค์ก็คือว่าอยากจะส่งมอบความรู้ทางการเงินของผมเนี่ยให้กับคนไทยทุกคนนะที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้มาเรียนหนังสือในเมืองหรือไม่ได้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยเขาเปิด YouTube เขาเจอผมก็ยังมีเพื่อนคนหนึ่งที่คุยเรื่องการเงินกับเขาได้นะครับแล้วผมก็ดีใจมากๆที่มีคนเก่งๆเนี่ยมาให้ความรู้กันเช่นคุณท็อปเองคุณแบงค์เองหรือว่าเฮ้ยพี่พอภัครพลเองเนี่ยนันเน็กเองก็ตามเนี่ยผมเชื่อสิ่งที่ทุกท่านทำมัน Impact มากๆอะความรู้เป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาลนะครับและมันสามารถส่งมอบได้แบบต้นทุนการเข้าถึงราคาถูกๆมากเช่น YouTube เนี่ยคุณดูฟรีฮะถ้าความรู้ทุกคนเนี่ยมันลงไปถึงคนทุกระดับเนี่ยเฮ้ยความยั่งยืนเองหรือว่าความเหลื่อมเองมันก็จะค่อนข้างลดลงไปเรื่อยๆครับและเรื่องของบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ครับผมพูดถึงบล็อกเชนนะผมไม่ได้พูดถึงคริปโตเคอเรนซีหลายๆตัวแต่บล็อกเชนมันคือ backbone มันคืออินเทอร์เน็ตนะครับหรือริบ้าเองมันเหมือนเป็นเงินไทยบาทนะครับคือมันเป็นเว็บที่น่าสนใจมากแล้วคนยังรู้น้อยสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่รู้สึกว่าโอกาสการสร้างความมั่งคั่งในโลกเก่าเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะยากครับอาจจะเหนื่อยเฮ้ยอันนี้คือโอกาสของพวกคุณเหมือนกันเพราะว่าในยุคของอินเทอร์เน็ตเองมันก็เกิดเศรษฐีใหม่เยอะครับสุดท้ายขอทิ้งไว้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ pro บิตคอยหรือว่าเชียร์อะไรนะแต่หัวใจคืออยากให้คุณได้รับความรู้และลองศึกษาเพิ่มเติมครับอย่าฟังผมคนเดียวลองศึกษาเพิ่มเติมลองหาการศึกษาใน way ของคุณดูครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนคุณครูทุกคนที่แบบออกมาให้ความรู้กันเพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยไม่ต้องแบบไปรอเรียนจบมหาลัยเรียนจบด็อกเตอร์เขาสามารถเข้าหาข้อมูลอย่างรวดเร็วที่มีคุณภาพได้เลยผ่าน YouTube หรือผ่านช่องทางโซเชียลของพวกคุณนะครับวันนี้เนี่ยเฮ้ยอินมากเลยนะอยากจะให้ทุกคนโตด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะฮะและถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟผมก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.